ขตกลงในที่รองเป็นที่สุด
ห้าร้อยคนดูแล้วทุกคนค่ะลุ้นด้วยกันหน่อย ทุกคนดันคำว่า
ได้ลูกบอลใหม่ประจำหลัก
เก้ารวยมาให้หน่อยเก้ารวยเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า เร็วๆทุกคนค่ะช่วยเชียร์หน่อย งวดที่แล้วห้าศูนย์นะเราปังนะ งวดนี้เราจะต้องมามาบนแล้วล่ะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่
ว้าย
หนึ่งแปด
โอ้ยขอโทษค่ะ
แปดเก้าสี่
ขอโทษค่ะขอโทษ
ฟัง
ว้ายเก้าสี่เธอแปดเก้าสี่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 
งวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออกแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่
ของเราแตกแล้วเห็นไหม เห็นไหมเก้าสี่เรารวยบอกแล้วมันมีเก้าคุณผู้ชมเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าสี่
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ตัวเจาะเราเข้าเก้าสี่เต็มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสามแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสามและแปดหนึ่งแปดแปดเก้าห้า
เก้าสี่ทุกคนเก้าสี่เรารวย
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าห้า
เลิศออกแปดเก้าสี่นะคะ
ผล
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ มันปังอีกแล้วว่างวดนี้เราปังอีกแล้ว นี่ เราปังอีกแล้วจ้า เก้าสี่เต็มๆเลยค่ะทุกคนค่ะเห็นปะ เห็นไหม เลิศนะคะ แต่ทำไมลอตเตอรี่กูไม่มีเก้าสี่เลยวะ <laughs> เพิ่งซื้อวันนี้ไงคอปเตอร์มันไม่มีแล้วนะคะมันไม่มีเก้าให้สลุนแล้ว <coughs> ปังไหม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  มีใครแบบว่าปังบ้างงวดที่แล้วเราเข้าตัวเจาะห้าศูนย์นะคะสองตัวล่างงวดนี้ไปออกสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะแปดเก้าสี่คุณผู้ชมนะคะใครที่ตามไอติมอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรามาติดติดกันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงวดของเดือนอ่างวดของที่แล้วนะคะแล้วก็งวดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมยินดีกับคนที่ตามเก้าสี่ตัวเจาะด้วยนะคะเชื่อว่ามีคนถูกหลักแสนแน่นอน มีคนถูกหลักแสนแน่นอนดีไม่ดีเกือบล้านก็มีนะคะคุณผู้ชมนะคะขอแสดงความยินดีด้วย ขอยัดปริ้นใส่น้ำแป๊บนึงนะ มันปังไหมล่ะมันปังเนาะ นะคะ โอเคโอเคทุกคนค่ะ ไปรับทรัพย์กันไปรับเงินกันต้อนรับเดือนมีนาคมมีนามีเงินมีโชคมีลาภนะคะ งวดต่อไปวันที่สิบหกมีนาคมเจอกันอีกแมตช์หนึ่งแน่นอนนะคะเออแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะอ่ะงวดหน้าเตรียมตัวกันใหม่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้กันแบบเร็วๆฉ่ำๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มใครที่อยู่ในบ้านเขียวใครที่อยู่ใน แฟนเพจของอาจารย์ไอติมเรือนนาคานะคะก็ ติดตามกันนะคะเพราะว่างวดหน้าเดี๋ยวเราจะเอามาฝากกันเช่นเคยแน่นอนนะคะสองงวดติดแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะงวดที่แล้วห้าสิบงวดนี้เก้าสี่นะคะเจอกันงวดหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าสองตัวล่างเราห้าสี่เน้นเน้นเลย ห้าสี่เน้นเน้นเลย อยากรู้ไหมว่างวดเนี้ย ได้มาจากไหน สามตัวออกแปดเก้าสี่เขาบอกค่ะสามตัวแปดเก้าสี่ห้าสี่นะเราก็เข้าห้าสี่ตรงๆเนาะใครอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นนะคะว่าเราลงไปนานแล้วเนาะแนวทางเราลงไปนานแล้วรัฐบาลไทยห้าสี่นะคะ รัฐบาลไทยปีนี้เรายังไม่หลุดนะคะเรายังไม่หลุดเลย ใช้คำใช้คำว่ายังไม่หลุดเลยได้เพราะว่าเพราะว่าเราเข้าตัวฟันเข้าตัวเข้าตัวฟันไม่เข้าตัวฟันก็เข้าตัวเจาะทุกงวด ไม่เข้าตัวฟันก็เข้าตัวเจาะทุกงวดนะคะเรายังไม่หลุดเลยรัฐบาลไทยปีนี้นะเรายังไม่หลุดรัฐบาลไทยเลยแล้วก็ วันสองวันน่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคะอีกวันสองวันก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วดีใจกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะอันนี้รัฐบาลไทยเป็นชุดที่หนูทำเองแล้วก็ลงไปนานแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่เบียร์ค่ะสวัสดีพี่เบียร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นี่ เว้ยแล้วไม่มีใครบล็อกให้เหรอวะเนี่ยนั่งทำงานโอ้โหตายแล้วกู แม่ ได้อยู่ลอตเตอรี่ แต่ ได้กี่ใบเนี่ยแป๊บนับก่อนนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หลายถูก ถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัว ได้อยู่กี่กี่ห้าสี่แม่จ๋ามีใครแบบ รัฐบาลไทยเราปังกันอีกแล้วเนาะใครที่อยากเข้ากลุ่ม ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วก็อยากเข้ากลุ่ม ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปด แปดสิบแปดบาทนะคะกลุ่มรายเดือนนะแม่นะเดี๋ยวลงแนวทางรัฐบาลไทยให้นะคะเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลน่าจะวัน หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยหนูจะออกจากโรงพยาบาลแล้วอีกประมาณวันสองวันนะจะออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะลงแนวทางรัฐบาลไทยให้นะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดจ้ะ